พี่ยุพินพี่ยุพินเฮ้ย <laughs> เอ้า ก็อยากรู้ไง ก็อยากรู้ไงปลาเออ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 ปลาทอดกรอบเป็นยังไง ส่งด่วนยี่สิบโล อุ้ย ส่งด่วนยี่สิบโล เอากันเลยเหรอ เออปลาทอดกรอบ เป็นยังไงอ่ะ ไม่เคยเห็นอ่ะ เออ เป็นตัวยังไงเอ่ย เคยเห็นแต่ปลานิลกับปลานี่แหละ เออ แต่ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะ ไม่ใช่ เออ แต่ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะจ๊ะ <laughs> เออ <coughs> ยี่สิบโลวันนั้น <laughs> เออ ยี่สิบโลใช่ไหม ยี่สิบโล ตัวตัวขนาดนี้โอ้ยโอ้ยยี่สิบโลได้เยอะนะเนี่ยนะตัวขนาดเนี้ยนะฮะ แดดเดียว แดดเดียว แดดเดียวนะฮะ นะฮะ ต้องแดดเดียว อย่างนี้ต้องแดดเดียว <laughs> เออ เออ ไม่เอาปลาตาย เอาปลาเป็นๆ เอา สงันละ <laughs> โอ้ <chuckles> ส่งไปยังไงเนาะวันนี้เออ คือตาคักหลายเนี่ย <chuckles> เออ กลาย กลายเป็นปลาแน่เลย กลายเป็นปลาแน่เลย เอาปลาเป็นๆ เอาไม่เอาปลาตายด้วยสิ เออ <chuckles> เออ อุ๊ยโตเร็วนะเนี่ย โตเร็ว โตเร็วนะฮะ โตเร็วนะเนี่ย อืมไม่ได้มาเลี้ยงไม่ได้มาเลี้ยงสองวันสามวันนะฮะ โตเร็ว โตเร็วนะฮะ โตเร็วนะครับ เออ นั่นน่ะ ไม่ได้สังเกต โตเร็วเหมือนกันนี่ เออ แหม ฝีมือ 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 <chuckles> ฝีมือเลี้ยง <laughs> เออ ฝีมือเลี้ยง โตเร็วๆนะ <laughs> บอกก่อน สงสัย อะไร ส่งทั้งปลา <chuckles> ทั้งน้ำเลยเออนั่นแหละ พี่ยุปีนทางนั้นกี่โมงแล้วครับนะ ห้าโมงอ๋อห้าโมงสิบเอ็ดนะครับ โตเร็วๆนะนะบางทีเราให้อาหารไปเราก็ต้องบอก โตเร็วๆนะนะโต โต อีกตัวเร็วมันจะได้ด้านเร็วไง เออ จะได้ไม่ต้องเปลียงอาหารเยอะไงนะ <chuckles> <chuckles> นะตัวข้างๆอะตัวเล็กๆนะตัวข้างๆอะตัวเล็กอะ ข้างๆมีแต่ตัวเล็กอะข้างๆมันกินไม่ทันนะเขาหรอกนะตัวใหญ่อะตัวใหญ่มาตีหมดแหละนะ อยากกินทุเรียนมาสันเอา <chuckles> อยากกินทุเรียน <chuckles> โอ้ยถ้าเป็นคนแพ้ท้องไปได้อยากกินทุเรียนมาสัน <chuckles> เอออยากกินอ๋อ <chuckles> รู้แล้วเราอยากกินทุเรียนแล้ว <chuckles> อยากกินทุเรียน <chuckles> <coughs> <chuckles> ทุเรียนยังไม่มีเลยวันนั้น เออ ก็ปลูกเร็วๆสิเออปลูกเร็วๆนะฮะปลูกเร็วๆจะได้มีทุ่งทุเรียน ทุเรียนจะได้ออกเร็วๆหน่อยเออปลูกเร็วๆนะฮะปลูกเร็วๆมันจะได้โตเร็วๆนะฮะ อืม อ้าวอดเลยวันนั้น <chuckles> อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วนะเนี่ยนะฮะ เมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้านี่ลมแรงนะฮะลม ลมอ่าลมตีผ้าใบดังพับพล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 ับโอ้โหเมื่อเช้า นะมีวันนี้ลมแรง เย็นมาเดี๋ยววันนี้อากาศอากาศเย็นนะหลังจากที่ว่าร้อนร้อนมาสองสามวันนะครับร้อนสองสามวัน ตอนนี้อากาศเย็นอีกแล้ว